มันสักทีสุ่มจนได้สี่ดาวแล้วใช่ไหมครับโถน้ำผึ้งทำหรือยังโถน้ำผึ้งต้องทำด้วยเหรอครับ โถน้ำผึ้งมันง่ายมากเลยอ่ะมันเป็นพ็อปตกแต่งอ่ะมันไม่ใช่พ็อปอ่า มันไม่ใช่พ็อปประธานในพื้นที่อ่ะ พ็อปพ็อปที่เป็นธีมอ่ะมันน่าสนใจครับอืมที่เป็นอะไรที่มันเป็นองค์ประกอบใหญ่น่าสนใจแต่ไอตัว โถน้ำผึ้งเนี่ยมันเป็น item ไม่เชิงที่ที่สมควรจะเอามาเป็นในประธานในพื้นที่แต่มันแต่มันเป็น prop ที่ควรจะเอามาเล่นกับอะไรบางอย่าง เออ นะครับ อ่ะพูดถึงน้ำผึ้งแล้วกันนะเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปต่อยอดนะครับ น้ำผึ้งสำหรับผมเนี่ยมันสามารถมันสามารถ จัดแต่งได้สองรูปแบบนะครับหนึ่งเอาไปจัดแต่งกับโซนที่มันเป็นธรรมชาติไปเลยก็น่าสนใจนะครับหรืออาจจะไปริมน้ำหรืออะไรเงี้ย น่าสนใจเพราะว่าลักษณะมันเหมือนแพใช่ไหมนะครับกับสองนะครับเอามาเล่นกับพื้นที่ที่มีเยลลี่หมีเนี่ย เนี่ยวางแค่นี้รู้เรื่องเลย นะครับ อืม โซนที่มีเยลลี่หมีอย่างเงี้ยครับ แต่งน้ำผึ้งน่าจะสวยนะครับแล้วส่วนใหญ่แล้วผมก็จะต้องพูดต่อว่าพอประธานในโซนมันเป็นเยลลี่หมีแล้วคืออย่างที่บอกไว้เมื่อกี้คือน้ำผึ้งเนี่ยมันเป็น มันเป็นมันเป็นพ็อปมากกว่าประธานในพื้นที่เอาง่ายฉะนั้นผมก็เลยต้องพูดเชื่อมโยงมาหาประธานในพื้นที่ก่อนนะครับเออคราวนี้พอพูดถึงกรณีเยลลี่หมีที่มันเข้ากับตัวน้ำผึ้งได้ดีใช่ไหมครับก็ต้องตีความต่อว่าไอตัวเยลลี่หมีเนี่ยมันสามารถไปในโซนในรูปแบบไหนได้ดีนะครับ ปกติแล้วเยลลี่หมีเนี่ยจะไปกับสองโซนได้ค่อนข้างดี สามอ่ะให้สามเลยนะครับหนึ่งนะครับคือโซนที่มันเป็น feel ออกธรรมชาติลาเวนเดอร์หน่อยหรือว่าเป็นสวนที่มีดอกไม้หน่อยโซนเนี่ยสามารถเอาไว้ได้นะครับแต่ว่าเขาไม่ค่อยฮิตกันเอาไว้ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าเจตนาของเกมอยากให้มันอยู่ในโซนที่มันเป็น feel ธรรมชาติครับ ทำไมผมต้องพูดถึงพูดอย่างนี้เหรอก็อ่านชื่อมันดิ เยลลี่หมียักษ์วันพักปิกนิกเนี่ยวันพักปิกนิกมันจะต้องมีความอะไรมีความลาเวนเดอร์นิดนึงในความรู้สึกถูกไหมใช่ครับคือเจตนาของคน ของคนดีไซน์เยลลี่หมีอ่ะผมมองว่าโดยรูปแบบของเยลลี่หมีเนี่ยเขาน่าจะอยากให้ อ่ามันเป็น feel ปิกนิกออกแนวทุ่งลาเวนเดอร์หน่อยอะไรเงี้ยนะในสงในสวนอะไรว่าไปนะ อันนี้คืออันแรกนะครับแต่เขาไม่ค่อยเขาผมไม่ค่อยเห็นใครทำเอาง่ายๆนะครับ สองนะครับเขามักจะไปใช้ในสวนสนุกนะครับเขามักจะไว้ในไว้ในสวนสนุกเพราะว่าโดยรูปแบบของตัวเยลลี่หมีมันมีความแฟนซีค่อนข้างสูงนะครับเขามักจะไปใช้รวมกับอ่ะพวกตัวนี้ก็ได้ครับ เนี่ยตัวนี้อย่างเงี้ยนะครับไปจัดเล่นร่วมกันได้นะครับ ไหม สวนสนุกนะครับ อย่างที่สองนะครับ ส่วนอย่างที่สามเนี่ย อันนี้ผมชอบเป็นพิเศษ เพราะว่า เพราะว่าผมชอบสีของเยลลี่หมีนะครับ คืออย่างที่สามเนี่ย ผมจะชอบเอาเยลลี่หมีไปไว้กับ กับธีมที่มันเป็น dark theme ไปเลยอะอย่างเช่น อย่างเช่น บ้านผีสิงหรือว่าไข่มังกรอะ ผมชอบทำอะไรอย่างนี้เลย ชอบทำอะไรแปลกๆเดี๋ยวผมลองแต่งเยลลี่หมีให้เยลลี่หมีให้เพื่อนๆดูไหม เผื่อเพื่อนๆจะเอาไปเป็นแรงบันดาลใจในการ ต่อยอด งั้นเดี๋ยวอันนี้ ลบตรงไหนทิ้งดีวะ